สวัสดีครับ พบกับผม Zeromanv2 อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา spoil อนิเมะเรื่องสุดยอดมือสังหารอวตารมาจากต่างโลกตอนที่ 1 กันนะครับ แต่ก่อนที่ท่านจะไปรับชม ก็ช่วยกรุณากดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ โดยอนิเมะเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระเอกของเราที่เป็นสุดยอดมือสังหารอันดับหนึ่งของโลก แต่แล้วจู่ๆวันหนึ่งเขาก็ได้ถูกองค์กรที่เขาทำงานให้หักหลัง ส่งผลให้เขาต้องตาย แล้วกลับชาติมาเกิดใหม่ที่ต่างโลก และเรื่องราวจะเป็นยังไงก็เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมาที่งานคฤหาสน์แห่งหนึ่ง ที่นี่นั้นก็เป็นแหล่งซ่องสุมของพวกค้ามนุษย์ มีเด็กผู้หญิงมากมาย ถูกจับมาขายอยู่ที่นี่ เพื่อให้ลูกค้าที่เป็นชนชั้นสูง ได้ประมูลทาสสาวน้อยน่ารักพวกนี้กัน โดยตัวการที่เป็นผู้จัดงานในครั้งนี้ เธอก็มีชื่อว่าคอไลน์ซึ่งระหว่างที่งานประมูลกำลังเดินไปเรื่อยๆ อยู่ๆก็มีเด็กสาวหน้าตาสวย ผมสีเงินในตาสีฟ้า ปรากฏตัวออกมา เหล่าบรรดาลูกค้าที่ได้เห็นเธอทุกคน ก็ต่างต้องการให้เธอมาอยู่ในการครอบครองของตัวเอง พวกเขาจึงเสนอราคาแข่งประมูลกันอย่างเต็มที่ คนพวกนี้คือ เป้าหมายในครั้งนี้เหรอ จากที่ดูก็รู้เลยว่าเป็นคนชั่วที่ผ่านมาพวกแกน่ะ ทำให้เด็กผู้หญิงร้องไห้กันไปกี่คนแล้วนะ เอาล่ะ ฉันจะไม่ปราณีพวกแกแม้แต่น้อย เพราะงั้นเตรียมใจซะ จากนั้นเธอก็สร้างปืนไรเฟิลออกมา ก่อนจะเอาปืนนั้นไล่ยิงคนอย่างเมามัน และเธอก็ยังไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เธอยังพา maid สาวที่ดูเหมือนจะเป็นข้ารับใช้ของเธอมาป่วนงานนี้ด้วย จากนั้น maid สาวเธอก็โชว์ skill ใช้หอกต่อสู้ขั้นเทพ จัดการพวกบรรดาการ์ดที่คุ้มกันงานจนเกือบหมด อีกด้านหนึ่งผู้หญิงผมสีเงิน เธอก็พยายามจะตามไล่ล่าตัวการผู้จัดงานในครั้งนี้ แต่ทว่าตอนนั้นเธอก็ถูกทหารที่พอมีฝีมือเข้ามาขวางเธอไว้ ระหว่างนั้น mate ของเธอเนี่ยก็เข้ามาช่วย และทั้งสองคนก็ได้เข้า tag team ต่อสู้กับพวกทหาร นี่แท็กช่วยถ่วงเวลาให้ฉันหน่อยสิ รับทราบค่ะท่านเดีย จากนั้นคุณ maid เธอก็โชว์ลีลาใช้ทั้งหอกและปืนจัดการพวกทหาร ระหว่างนั้นผู้หญิงผมเงินเธอก็ไล่เวทไฟ โจมตีใส่อย่างรุนแรง จนมีควันเนี่ยออกมาเต็มนอกคฤหาสน์และนอกคฤหาสน์นั่นก็มีคนกำลังแอบดูอยู่ นั่นคือสัญญาจากเดียและทาร์ค่ะ พี่ลุกอย่างที่คิดไว้เลย คอไลน์นั้นทำผิดจริงค่ะ เยี่ยมเลย ตรงตามข้อมูลที่ได้รับเลยสินะ ดูเหมือนว่าการที่ให้เดียกับทาร์ลอบเข้าไป จะเป็นความคิดที่ถูก ยืนยันเป้าหมาย มาวิทคอไลน์รวมถึงผู้เกี่ยวข้อง จะต้องตายภายใต้คำสั่งของราชา และเจตนารมณ์ของตระกูลนักฆ่า ฉันจะขอทำการกำจัด จากนั้นพระเอกก็ลั่นกระสุนออกไป ต่อมาภาพจะตัดมาที่เรื่องราวในอดีต สมัยที่พระเอกเนี่ยอยู่อีกโลกหนึ่งนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือตัวตนในอดีตของพระเอกก่อนจะมายังโลกนี้ โดยโลกที่แล้วพระเอกเนี่ยก็ยังเป็นตาลุงแก่ๆที่ทำงานเป็นนักฆ่าให้กับองค์กรลับแห่งหนึ่ง โดยภารกิจที่เขาได้รับก็คือมาลอบสังหารพวกมาเฟีย จากนั้นเขาก็ได้ทำการลอบสังหารมาเฟียไปหลายคนจนเกือบหมด แต่เขาเนี่ยก็ยังไม่ได้ลอบสังหารเจ้าตัวหัวหน้าเลย อยู่ดีๆเขาก็จะล่าถอยทัพกลับทำให้ partner ของเขาที่เป็นผู้หญิงถามว่าทำไมคุณถึงถอยล่ะคะ ยังเหลือบุคคลสำคัญอยู่นะคะพระเอกนี่มันก็ตอบแบบคำคมไปเลยว่า พวกเรานักฆ่าน่ะไม่ทำสิ่งที่นอกเหนือจากคำสั่งขององค์กร องค์กรสั่งแค่ไหน เราก็ทำแค่นั้นไม่มีสิทธิ์ทำตามอำเภอใจ จากนั้นพระเอกเนี่ยมันก็จะถอยทัพกลับ แต่ทว่าระหว่างนั้นพระเอกก็ได้สังเกตเห็นโดรนสำรวจของฝั่งศัตรู ซึ่งพวกศัตรูเนี่ยก็ใช้โดรนนั่นในการหาตัวพวกพระเอกจนเจอ จากนั้นพวกศัตรูก็ได้ทำการออกยิงไล่ล่าพวกพระเอก จนรถของพระเอกเนี่ยระเบิดเป็นจุนไปเลย แต่นั่นก็อยู่ในแผนของพระเอก พระเอกเขาได้คิดไว้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้ โดยก่อนหน้านั้นเขาก็คิดไว้อยู่แล้วว่าต้องเจอพวกศัตรูเจอตัว และถูกยิงใส่ เขาจึงได้กระโดดลงจากรถตั้งแต่ก่อนที่รถจะระเบิดตั้งแต่แรก และเขาเนี่ยก็วางกลไกไว้ เอาปืนไปติดที่ตรงเพดานของรถ และก็เอาลวดเนี่ยไปร้อยผ่านไกปืน เมื่อรถมันวิ่งออกไป ลวดมันก็ทำให้ไกปืนเนี่ยยิงออกไปเอง และเมื่อฝั่งตรงข้ามเข้าใจว่าฝั่งเรายิงต่อสู้ พวกเขาเนี่ยก็จะยิงตอบโต้กลับมาที่ตัวรถ และจังหวะนั้นเองถังน้ำมันที่พระเอกเอามาวางไว้ที่ด้านหลังรถ ตั้งแต่แรกก็จะระเบิดทำให้รถเนี่ยระเบิดกลายเป็นจุนไม่เหลือหลักฐานเลย และมันเนี่ยก็สามารถทำให้ศัตรูเข้าใจผิดนึกว่าพวกพระเอกเนี่ยตายแล้วได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเป็น skill เอาตัวรอดที่สมกับเป็นนักฆ่ามือฉมังเลยนะครับ แต่ถึงแม้พระเอกจะวางแผนตบตาศัตรูไปแล้ว พวกศัตรูเนี่ยก็ยังออกค้นหาพวกเขาอยู่ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องมานอนพักหลบซ่อนที่นี่ไปก่อน ระหว่างนั้นผู้หญิงผมทองที่เป็นคู่หูของพระเอกเนี่ยก็ถามว่าทำไมคุณถึงมาเป็นนักฆ่าเหรอคะ พระเอกเขาก็บอกว่าเขานั้นเติบโตขึ้นมาอยู่ในองค์กรตั้งแต่เด็ก แล้วก็ถูกองค์กรเนี่ยปลูกฝังเทคนิคลอบสังหารให้ตั้งแต่เด็ก และเขานั้นก็มีหน้าที่เป็นแค่เครื่องมือลอบสังหารให้กับองค์กรเพียงเท่านั้น และหลังจากที่จบภารกิจนี้แล้ว เขาที่อายุเยอะแล้วเนี่ยก็จะลาออกจากองค์กรไปทำหน้าที่เป็นครูฝึกสอนนักฆ่า จากนั้นเขาก็บอกว่าภารกิจนี้ก็เหมือนกันเป็นเหมือนการฝึกอบรมพวกมือใหม่ไปในตัวด้วย เพราะแบบนี้เขาจึงให้มือใหม่อย่างเธอมาเป็นผู้ช่วยไงล่ะ ผู้หญิงผมทองที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็เถียงกลับไปเลยว่า เธอนั้นไม่ใช่มือใหม่อย่างที่เขาคิด แล้วเธอนั้นก็ฝึกอบรมได้ที่หนึ่งในรุ่นมาอีกด้วย ระหว่างนั้นพระเอกเนี่ยก็เอาปืนจ่อไปที่หัวของเธอ และบอกว่านี่มันคืออะไร นี่มันก็คือปืนของเธอไงล่ะ ปืนของเธอหายไป เธอยังไม่รู้ตัวเลย และก็เพราะเธอน่ะไว้ใจฉันว่าฉันจะไม่ฆ่าเธอ จากนั้นพระเอกเขาก็สอนเธอบอกว่าวันหลัง ถ้าเธอจะเป็นนักฆ่าแล้วก็อย่าไปไว้ใจใครง่ายๆล่ะ จากนั้นเขาก็ปืนคืนให้เธอ และไปนอนแบบชิลๆผู้หญิงผมทองเนี่ย เธอก็กะจะเอาคืนพระเอกนะครับชี้ปืนมาที่พระเอก นี่เธอ หยุดและนอนซะ ไม่ค่ะ นอนซะ ไม่ คุณคิดว่าฉันจะไม่ยิงเหรอคะ คุณเพิ่งสอนฉันเองนี่ ว่าอย่าไว้ใจใครง่ายๆ ไม่ใช่ว่าฉันไว้ใจ แต่ปืนนั่นน่ะ มันยิงไม่ได้ต่างหากล่ะ คือความจริงแล้วปืนของเธอน่ะ มันไม่มีกระสุน เพราะก่อนหน้านั้นฉันได้เอากระสุนออกหมดแล้วไงล่ะ คิดว่าฉันจะให้ปืนกับคนที่ฉันเพิ่งขู่ง่ายๆงั้นเหรอ ไอ้มือสมัครเล่นเอ้ย โอ้โห พระเอกนี่ก็สอนเชิงมือใหม่ สมกับเป็นนักฆ่าอันดับหนึ่งเลยนะครับ จากนั้นพระเอกเนี่ยก็ไปรายงานภารกิจกับองค์กรว่า ตอนนี้เขาทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว และกำลังจะถอยทัพกลับ จากนั้นต่อมาพระเอกก็จะเดินทางขึ้นเครื่องบินกลับญี่ปุ่น แต่แล้วสิ่งที่พระเอกไม่คาดฝันว่าจะเกิดขึ้นมาก่อน ก็ได้เกิดขึ้นเมื่อเครื่องบินน่ะมันกำลังจะตก และพระเอกก็รู้ทันทีว่า นี่เป็นฝีมือขององค์กรที่หักหลังเขา แผนการทั้งหมดตั้งแต่เปิดตอนมา ทั้งการที่ให้พระเอกไปทำภารกิจลอบฆ่า ทั้งการส่งโดรนออกมา เพื่อให้พระเอกเคลื่อนไหวลำบาก ความจริงแล้วทั้งหมดนั่นเป็นแผนที่องค์กรวางไว้ เพื่อจะกำจัดพระเอกทิ้ง จากนั้นพระเอกเนี่ยก็เลยรีบไปดูที่ห้องนักบิน พบว่าห้องนักบินนั้นได้ถูกทำลายเละไม่เหลือชิ้นดีเลย และระหว่างที่พระเอกกำลังหาทางรอดอยู่นั่นเอง อยู่ๆก็มีเครื่องบินเจ็ตโผล่เข้ามายิง missile ใส่พระเอกจนเครื่องบินน่ะระเบิดตู้ม และพระเอกก็ตกลงมาในน้ำกำลังจะตาย พระเอกเขาก็สงสัยว่าทำไมกันล่ะ ทำไมฉันที่เชื่อมั่นในองค์กรขนาดนั้นถึงถูกหักหลังแบบนี้ ระหว่างนั้นเองอยู่ๆก็มีมือปรากฏขึ้นมา แล้วก็ดึงพระเอกไว้ เมื่อพระเอกตื่นขึ้นมาเขาก็พบว่าเขานั้นมาอยู่ที่อีกโลกหนึ่งแล้ว และที่นั่นก็ได้มีเทพธิดาเนี่ยปรากฏตัว แหมแหมทั้งที่คุณเป็นนักฆ่าอันดับหนึ่งของโลก แต่กลับโง่จนตัวเองถูกลอบฆ่าแบบนี้ นี่เธอช่วยอธิบายหน่อยสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ฉันน่ะเชิญดวงวิญญาณของคุณที่ตายแล้วมาเองล่ะค่ะ แล้วฉันก็เป็นเทพธิดาด้วยล่ะ เหตุผลล่ะ แหม ฉันมีทางเลือกให้คุณค่ะ คุณจะรับคำขอของฉัน แล้วไปเกิดใหม่ที่อีกโลกไหมคะ คุณไม่คิดว่ามันเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจบ้างเหรอคะ คำของงั้นเหรอ งั้นเธออยากให้ฉันฆ่าใครล่ะ แหมแหม ทำไมถึงรู้ได้ล่ะคะ วิตาย สมกับเป็นนักฆ่าอันดับหนึ่งของโลกเลยนะคะ ฉันจะให้คุณเกิดใหม่ที่โลกเวทมนต์ โลกเวทมนต์งั้นเหรอ ค่ะ ช่วยไปลอบฆ่าผู้กล้าให้ฉันทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ตัดจบตอนที่ 1 ไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคน สนุกกันหรือเปล่า สำหรับตอนที่ 2 ตอนที่ 3 ผมจะลงให้พรุ่งนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมมารับชมกันนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ